จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องสุขูสุคนวันทอ <coughs> วันนี้ยายทองก็ เข้าครัวทอดหัวกุ้งค่ะพี่น้อง ใส่ใส่แป้งกรอบ ทอดแบบบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อทอดกุ้ง แซ่บๆนำกัน บ่ได้กินดอกโตกุ้งกินแต่หัวมัน เพิ่น เอาโตมันไปเฮ็ดกินหมด ร้านอาหารเพิ่นเอามาให้พี่น้อง ยายทองก็เลยสิทอด ที่ยายทองนี่บ่ได้ทอดสดๆเด้พี่น้องนี่ตัวนี้ยายทองนึ่งแล้วเด้พี่น้อง นึ่ง ให้น้ำมันออกนะพี่น้องนะให้น้ำมันมันออก บางคนเขาก็สิกิน แบบ เฮา หัวมันมีขี้เนาะพี่น้องเฮาก็ต้องต้มเฮาต้องเอาไปนึ่งก่อนพี่น้อง เพราะว่าคันไปทอดเลยมันก็สิเป็นปวกเป็นอันฟองพี่น้อง ไปยายทองพาไป ทอดเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งกระทะใส่ น้ำมันเนาะพี่น้อง ใส่น้ำมัน น้ำมันเดือด เดือดแล้วเราก็ทอดพี่น้องทอด ใส่แป้งทอดกรอบให้พี่น้องแบบ เมนูบ้านๆ ขนาด นี้มันก็มันก็ยัง หัวมันก็ยัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็กินเฮาก็กิน น้ำ พริกเฮาเฮ็ดเองบ่ได้เฮาก็กินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ด บ่แม่นซีน้ำจิ้มไก่นะคะพี่น้อง น้ำจิ้มไก่ เนี่ย กินกับน้ำจิ้มไก่ อืม อืม หวานหวาน น้ำจิ้มหวานหวาน ไปแล้วพี่น้อง